ขายกิโลเท่าไหร่ โลสามสิบ อุ้ยหนักอ่ะนั่นน่ะเปลือกบางอ่ะ กลิ่นกลิ่นไม่แรงมาก โอ้ สวยมาก สวยมาก ไม่มี ไม่มีคำว่า เอาโอ้ยเป็นไง อร่อย confirm มาก
แซ่บ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ การก็มาอยู่ที่ตลาดก่อนที่จะไปไปที่ไหนนะ
ดอนโขง
ก่อนที่จะไปดอนโขงนะคะ ก็เรามาแวะกินข้าวเที่ยงกันที่ตลาดนะคะ ที่นี่เขามีชื่อตลาดอะไรอะ
บ้านบ้านขี้นาค
ฮะ
แม่นบ่
ฮะ
บ้าน บ้านขี้นาค
อ๋อ ตลาดบ้านขี้นาคเหรอ เออ เดี๋ยวไปถามป้าเขาก็ได้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แล้วก็เรามาทานเฝอกันนะคะ ป้ามีข้าวปุ้นกับข้าวเหนียว
ข้าวปุ้นข้าวเหนียว
ข้าวปุ้นกับข้าวเหนียว เอาข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นจานหนึ่งโต๊ะนั้นนะคะ
ได้ได้
ได้ได้ไหนขอดูซิ อันนี้นะ อันนี้นี่น้ำยาอะไร
น้ำยาปลานิล
ปลาปลานิล ปลานิลก็คือปลาแม่น้ำโขงเหรอปลาแม่น้ำโขง
แมน
เออ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดก่อนที่จะไปดอนโขงนะคะ อยู่ปากทางเข้าแล้วค่ะ ป้าอันนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไร
ตลาดบ้านชนะ
บ้านอะไรนะ บ้านขี้นาค
บ้านชนะ
อ๋อ ตลาดบ้านขี้นาค นั่นนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ เป็นร้านขายเฝอนะคะ เฝอถ้วยเท่าไหร่คะ สิบห้าพันกีบ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันกีบ เดี๋ยววันนี้การจะลองทานขนมจีนนะคะ นี่ ป้านี้ปรุงไงอ่ะ นี่อันไหน อันไหนเครื่องปรุง นี่เหรอ
แมน
โอเค เครื่องปรุง อ่ะ ป้าคีบผักให้หนูหน่อย ไม่ต้องเยอะ น้อยๆ โอ้ย น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะคะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เหรอ ขายไม้เท่าไหร่
ไม้ละพัน
ไม้ละหนึ่งพัน นี่นะคะ ไม้เชอ หอยเชอรี่นะคะ น่ากินไหม กำลังทำข้าวเปียกเหรอ อ๋อ น้ำซุปเหรอคะนั่นน่ะ
น้ำซุปน้ำซุปก็ต้องใส่แกงนัวเป็น
แล้วข้าวเปียกกับข้าวเปียกกับเอ่ออะไรนะเฝอมันต่างกันไหม
ต่าง
ต่างกัน อ่ะเดี๋ยวจะดูความแตกต่าง
ต้มแซ่บ
อันไหนแซ่บกว่ากัน อันไหนแซ่บกว่ากัน
ให้ขึ้นตามแต่ผู้มาเต้
โอ้
มากระเปียก็มา
ย แม่ค้าสวยจังเลย ยิ้มหวานด้วย
หวานจ้า
อันนี้ก็ อันนี้ก็ถ้วยละสิบห้าพันกีบเหรอ หนึ่งหมื่น
แมน
หนึ่งหมื่นห้า เดี๋ยวขอดูหน้าตาก่อนนะ ขอดูหน้าตาก่อน เพราะว่ามันเยอะมากอ่ะ คือมันเยอะมากกลัวกินไม่หมด จริงๆอยากกินทุกอย่างแหละ จริงๆอยากกินทุกอย่างแหละ อันนี้คือแม่ค้าตัวจริงมาแล้วค่ะ แม่ค้าตัวจริงอยู่นี่
สบายดี
เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการวิธีการทำข้าวเปียกเหรอ
แม่น
ข้าวเปียกเส้น
โดย
โอ้ อันนี้นะคะเขาต้องเอา มันก็คือก๋วยจั๊บยวนนั่นเอง มันก็คือก๋วยจั๊บยวน ทำไมให้เยอะอ่ะ ทำไมให้เยอะ
ปกติ
ให้ปกติหรอ
โดย ไก่
อันนี้คือข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นที่นี่ก็คือก๋วยจั๊บยวนนะคะ คือเมื่อเช้าอ่ะการทานเฝอมาแล้วเนาะ แล้วก็ลองอย่างอื่นบ้าง อืม น้ำซุปมันนัวมาก น้ำซุปนัวมาก อืม น่ากินจังเลย นี่นะคะ ตอนนี้การก็นั่งรอข้าวเปียกเส้นนะคะ ก็ก๋วยจั๊บบ้านเรานี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านเอา เอ่อ พืชผักอะค่ะ ที่ได้จากการเพาะปลูกนะคะ มาขายอะค่ะ เปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยอะค่ะ แต่ว่าที่นี่อากาศช่วงวันเนี้ยกลางวันอะฝนไม่ตกค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ก่อนที่การจะ เอ่อ นั่งรถไปที่ เอ่อ ดอนโขงเนาะ จากตรงเนี้ย จากตลาดตรงนี้ไปดอนโขงประมาณกี่กิโล
มันห้ากิโล
ห้ากิโล โอเค ห้ากิโล แล้วจะบอกว่าที่นี่มีทุเรียน ทุเรียนลาวใช่ไหม ทุเรียนลาวคือลูกเขาแบบ เหมือนแบบว่าทุเรียนนกกระจิบอะ คือแค่เนี้ย เดี๋ยวจะพาไปดู เมื่อสักครู่นี้คือการไปชักภาพมาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวการจะถ่ายวิดีโอ อันนี้ อันนี้สั่งกาแฟโบราณค่ะคุณป้า อันนี้เท่าไหร่คะ สามพันกีบ สามพันกีบ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูรวมค่าใช้จ่ายเลยนะ เดี๋ยวหนูรวมค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ สามพันกีบ สามพันกีบ สั่งกาแฟ สั่งกาแฟที่ตลาด ให้ดูหน้าตา เยี่ย
อืมเพิ่มความเย็นสักหน่อย
อืม ขอบอก หวาน กำลังดี นี่นะคะ นี่ค่ะ ดูดู
อ๋อ
นี่สบายดี
สบายดี
<laughs> อู้ อย่างเยอะอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ อู้แม่ <laughs> อย่างเยอะ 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 เห็นไหม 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 เราจะมาลองชิม ก่อนอื่นใดนั้น ก่อนอื่นใดนั้น เจอดูช้อนซะก่อน ดูดิ มันเป็นพลาสติกอะ พลาสติกเหมือนตะกั่ว เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะ อืมอร่อยไม่ต้องปรุงค่ะไม่ต้องปรุงเลย ก๋วยจั๊บบ้านเราครับ อืมอร่อยอร่อยอ่ะโธ อร่อยจนหยุดไม่อยู่ไม่อยากไปแล้วภัตตาคงภัตตาคารอะไรอ่ะไม่เอาไม่ชอบชอบแบบนี้ เดี๋ยวเราเติม เติมรสชาติเออ
พริก เผา
น้ำพริกเผาเหมือนเป็นแบบพริกทอดอ่ะเขาใส่อะไรอ่ะใส่อันนี้เหรอ
ถ้าชอบนี้ก็ใส่
เฮ้ยของคนไทยของคนไทย เนื้อ นิดหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อยเออเดี๋ยวรสชาติเพราะมันอร่อยอยู่แล้วไม่ใส่เยอะแล้วเขาใส่อะไรใส่นี่เหรอ
ถ้าชอบน้ำตาลก็ใส่
อ่าเอาแค่นี้พอ
นี่แก้มครับผักจะแก้ม
ไม่แก้ อืม อืมเอาไปทางนู้น เอาไปทางนู้น เราจะต้อง แบบนี้ ชิม ชิมรสชาติ ชิมรสชาติ มันต้องร้อนแน่ๆ
ร้อนร้อนจริง
อืม
นิ่ม
นิ่ม อร่อย ชอบ ถ้าเกิดแบบว่ามามาที่นี่แล้วไม่ได้กินนะขาดอย่างหนึ่งคือข้าวเปียก
ครับผม
เฝอเฝอกินแล้ว แล้วก็ข้าวเปียกเส้นกินแล้วเหลือข้าวเปียกพรุ่งนี้นะตอนเช้านะพรุ่งนี้นะ
ข้าวเปียก
อืม ไก่ อร่อยมาก ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะเราจะมาเดินย่อยก่อนมา เร็ว อันนี้ก็เป็นทั้งทั้งไกด์ทั้งโซ
โซเฟอร์
โซเฟอร์โซเฟอร์ด้วยโซเฟอร์ตอนนี้ก็คือมันอิ่มเวอร์มากอ่ะเขาบอกว่าจะพาไปดูทุเรียนทุเรียนที่เขาปลูกที่นี่ลูกแบบแค่เนี้ยปะร้านไหน
เรียนลาว
เนี่ยค่ะทุเรียนลาว เมียว ลูกเท่านี้ลูกน้อยนี่สุกยังอ่ะ สุกแล้วใช่ไหมมีแกะไหม แกะให้ด้วยขายกิโลเท่าไหร่ โลสามสิบ
สามหมื่น
สามหมื่น
ไม่ไหน
แกะให้แล้วกินกินเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมเลิศ
แกให้
อ่าตรงนี้มันจะได้ไม่มืด นี่นะคะทุเรียนลาวก็โลสามหมื่นกีบคือที่เนี่ยเขาเขาเคลมว่าเขาเคลมว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่คนลาวอ่ะเขากินทุเรียนอ่ะคือเวลาแม่ค้ามาขายคือคือสุกพอดีกินไม่มีคำว่าแบบไม่มีเหมือนประเทศไทยนะว่าเอาแบบห่ามๆเอาแบบกรอบนอกนุ่มในไม่ค่ะที่นี่ไม่ค่ะคือจะบอกว่าฮะ
ต้องรอให้ร่วง ต้องรอให้ร่วงจากต้นก่อน
ต้องต้องให้ร่วงจากต้นนะคะเขาถึงจะเก็บแล้วก็มาขายแล้วคือมาขายนี่คือพร้อมกินเลยแล้วก็แม่ค้าค่ะชื่อพี่คนสวยชื่ออะไรคะ ชื่อพี่ก้อยค่ะพี่ก้อยบอกว่าถ้าเกิดซื้อตอนนี้นะคะบริการแกะให้เลยค่ะ เลือกให้หนูหน่อยลูกแบบไหน ลูกแบบไหนคือหนักมากอ่ะ คือหนักอ่ะแล้วน่าจะเปลือกบางอ่ะ <laughs> แบบไหน ถ่าย แซ่บเหรอ แบบไหนแซ่บ เอออันนี้ก็ได้อยู่เอออันนี้น่าจะพูสวยเนาะ อ่ะลองแกะลูกหนึ่งก่อนเฮ้ยลูกหน่อยๆนี่เป็นยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะอุ้ยแต่ว่ามันแกะยากไหมอ่ะอุ้ยมันหลายพูมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
กลัวมันจะไม่ค่อยอร่อยมันแตก
อ๋อพอมันแตกใช่แล้วมันไม่อร่อยโอเคแต่จะบอกว่าลูกแค่นี้มีอยู่มีอยู่หกพูอ่ะพูหน่อยๆอ่ะ โลละสามสิบห้า
สามสิบพัน
สามสิบพันเท่าไหร่อ่ะกี่บาท
ก็
อันนี้สามหกอันนั้นสามห้าก็ได้
หก
อ่าเท่าไหร่ประมาณ
หกสิบบาทหกสิบกว่าบาท
ประมาณหกสิบกว่าบาทโลหนึ่งอ่ะโลละหกสิบบาท ถูกกับไทยอ่ะครึ่ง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  เดี๋ยวเราลองกินเขาบอกว่าโชเฟอร์ก็ชอบกินค่ะทุเรียนเหมือนกัน ตากล้องกินไหม
กินค่ะ
ฮะ
กินค่ะ
เลิศ ไม่พอก็เอากินมันจนอิ่มมันอะกินมันจนอิ่มแล้วก็ค่อยเดินทางต่อพอเดินทางนั่งเรือคือหลับอ่ะ <laughs> ทุเรียนลาวก็คือว่าเขาเคลมเขาเคลมว่าคือทุเรียนที่นี่อ่ะคือต้องสุกสุกจากต้นอ่ะเขาถึงจะเอามาขายไม่มีแบบว่าแบบเอามาแล้วเก็บไว้สักสองสามวันค่อยกินห่ำหามค่อยกินอ่ะไม่มีนะจ๊ะ แล้วลูกแค่นี้คือหนักมากอ่ะ อันนี้ประมาณน่าจะครึ่งโลได้อ่ะ ครึ่งโล
เกิน
ฮะ
เกือบโล
เกือบโลเขาบอกว่าลูกแค่นี้คือเกือบโล เพราะว่าเปลือกบาง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทิ้งถ่ายให้หน่อยทิ้งถ่ายให้ โอ้ดูเนื้อก่อน ทิ้งซูมเนื้อเลยทิ้ง โอ้ย ซูมค่ะ ซูม สวย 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 เออ เลิศ นะ ลอง อ่ะ พิงพิง เห็นไหม เห็นหน้าเจ้ไหม เห็นหน้าเจ้ไหม
โอเค
นี่นะคะทุกคน กลิ่น กลิ่นไม่แรงมาก กลิ่นไม่แรง ไม่ ไม่ ไม่เหมือนหมอนทอง อันนี้พันธุ์อะไรพี่
พันธุ์พื้นบ้าน
อันเนี้ยเป็นพันธุ์พื้นบ้าน นี่นะ มีประมาณหนึ่งสอง มี มีประมาณเนี่ยสามภู อันนี้คือภูใหญ่ที่สุด เราจะลองให้โซเฟอร์รับทานก่อน กิน กิน โซเฟอร์รับทานก่อน
ก็ส่งหน่วยกล้าตายไปก่อนครับ
ส่งหน่วยก้าวตาย อะ นี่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 ถ่ายคนนี้ ถ่ายคนนี้ ซูมเลยนะ ซูมเลยนะ โอ้
อื้อหือ
ย
หวานหวาน
หวานเจี๊ยบไหม
ยับ
หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อือหือ โอเค confirm มาก confirm มาก
แซ่บ
แซ่บ เออ เดี๋ยวเรามาลองทานทุเรียนพื้นบ้านนะคะ ลูกนี้ ลูกนี้เท่าไหร่นะกิโล อันเนี้ย ลูกนี้โลสองอะไรนะ
สามหมื่นห้า ตกอยู่สามหมื่นห้า พันกีบ
ลองดูนะคะ อืม เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนพันก้านยาว แต่กลิ่นไม่ กลิ่นไม่แรง ไม่แรงเวอร์ แต่ texture เหมือนก้านยาวบ้านเรา อืม มันเหมือนก้านยาวบ้านเรามากเลยอ่ะ เอาอีกลูกไหม เอาอีกลูกไหม เอาอีกลูก เอาอีกลูก นี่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 มาหรอพี่เขาดิ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวผิง เดี๋ยวผิงกินอันนี้นะ ถ่ายให้พี่ก่อน อืม
อืม
อร่อยอ่ะ กินไหนไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราอ่ะจะซัด ซัดลูกนี้ เดี๋ยวให้ผิงอ่ะลูกใหม่ ลูกใหม่อาจจะอร่อยกว่านี้ก็ได้ผิง อย่าเพิ่งอิจฉาพี่นะ อืม จะบอกว่า ไอเนี่ย มันสุกคาต้น มันเละ มันมีความรู้สึกว่าเละ แต่มันไม่ได้ปลาร้า ไม่มีกลิ่นปลาร้า อืม กินได้สกปรกมากอ่ะ ก็มันอร่อยอ่ะ ทิ้งตรงไหนได้เนี่ย
นะ
ผิง
อ่า
อันนี้อันนี้เม็ดที่สาม
อร่อยมากใช่ไหม
อืม ผิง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 มองมาผิงว่าอร่อยมากใช่ไหมคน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 ถ่ายบอกอร่อยมากใช่ไหมแอบมองอร่อยเอ้ย เก็บให้หน่อย เก็บเก็บแว่นให้หน่อย
อันไหน
แว่น แล้วก็ อีกด้วยหนึ่ง เดี๋ยว จะให้เลือกให้ผิงเอาแบบว่าชอบแบบไหนลูกน้อยๆหรือว่าเอาลูกแบบตะกี้นี้นะเดี๋ยวพี่เลี้ยงได้ โลหกสิบเอง อืม อืม
โอเคไหม
อืม โอเค เดี๋ยวหนูจะ เอาอีกลูกหนึ่งเอาแบบตะกี้ก็ได้แบบไหน อ่ะหนูเลือกเองก็ได้ไหม หนูเลือกต่อต่อเอง เดี๋ยวพี่จะ มีอะไรติดปากไหม ถ้าเกิดมีต้องต้องต้องหาที่งัด
ไม่ อืมครับครับผม
งัดงัดปาก อันนี้ก็อันนี้คือสุกไปนะอันนี้คือสุกไป ได้ไหม ได้นะ งั้นเอาลูกนี้ กินไม่หมดคนนี้ก็ช่วยด้วย อ่ะ
พิงกินคนเดียว
ให้ผิงกินคนเดียวนางกินหมดนะขอบอกนางสู้ตายนะ
มีดมีดมีด
ส่งมีด ลูกไหนสวย
เนี่ยสิเงาะ
อันนี้โลกรัมหนึ่ง
เอออะ นี่นะคะทุกคน ทุเรียนทุเรียนพื้นเมืองของสปปลาวแขวงจำปาสักค่ะ โลละหกสิบบาท
อืม
คือถ้าหล่นถ้าหล่นหล่นมานี่เข่าไม่เหลือเลยนะ <laughs> หล่นมานี่คือเข่าไม่เหลือเลยนะ น้ำคมอ่ะก็เหมือนกับน้ำคมอ่ะเหมือนที่ไทยเลยอ่ะแต่เขาบอกว่ารสชาติอ่ะรสชาติเหมือนก้านยาวพี่เคยกินก้านยาวไหมผัดก้านยาวเหมือนกันเนาะ
อืม
เหมือนเลยอ่ะ
หนูกินอย่างนี้แต่ตรงนี้
กลับไทยไปวันนี้ก็ต้องไปออกกำลังกายอีก <laughs> ไม่มีไม่มีคำว่ากินแค่อย่างเดียวแต่ละมื้ออ่ะ มื้อหนึ่งคือกินหลายอย่างมาก เมื่อสักครู่นี้คือกิน เอ่อ อะไรนะ ข้าวข้าวเปียกเส้น
ครับผม
แล้วก็กินข้าวปุ้น
ขนมจีน
แล้วก็มาต่อด้วยทุเรียน การเดินทางไปที่ดอนโขงของเราวันนี้ก็ช้าลงเพราะว่าทุเรียนนี่แหละ <laughs> เกาหัวเลย เกาหัวเลย คนขับรถเกาหัวเลย <laughs> คือนัดใครไม่ได้นะ นัดใครไม่ได้นะ เสียนัดหมดเลยนะ <laughs> เอาแหวก พิงพิงพิงดูของพิง ของพิงสวยอ่ะ พิงให้พี่ถ่ายด้วยอ่ะ พิงของพิงสวยอ่ะ อ่ะถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆ ว้าว โอ้ สวยมาก สวยมาก นี่นะคะ น้องผิงผิงของเรา โอ้ย เป็นไง
อร่อย
อร่อย
แซ่บเวอร์
<laughs> แซ่บเวอร์ อืออันนี้นะคะ คือพันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองนะคะ confirm ว่าอร่อยจริง กลิ่นไม่ฉุนกลิ่นไม่แรง แต่พอกินไปแล้วมันแบบ เฮ้ย ตอนแรกคือแบบไม่คิดไม่ก็ไม่ได้ว่าคาดคิดว่าจะรสชาติแบบว่าอะไรนะ แต่พอกินแล้วอ่ะ มันแบบมันมันอร่อยมาก
มันสุกคาต้นนะนะมันสุกแล้วมันก็ร่วง
เออ เออ มันสุกค่ะตอนนี้ อันนี้พี่ไปรับมาเหรอ รับมา อืม แล้วแล้วอะไรอะปกติอะถ้าเกิดว่าพันธุ์อื่นที่ที่ที่เขามาขายทุเรียนอะคือรับมาจากไทยไหมหรือว่าไม่ได้รับ
มีบ้าง
อ๋อก็มีบ้าง
ถ้าหมอนทองก็รับมาจากไทยบ้าง
อ๋อ หมอนทองคือรับจากไทย อันนี้เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะพี่ตลาดเนี่ย
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าถึง
ถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็นอ๋อโอเคโอเคโอเคยังไงขายดีๆนะคะ